หน้าตามึงเหมือนจะยี่สกายติกไอ้ควายฟอร์จะมงฟอร์จะมาด่าคนนะมึงที่ใบเบ๋อ
เฮ้ย
หน้าตามึง
เหี้ยปากคนติ
ไม่มีอะดีแล้ว ตายตายตายแต่ว่าโดนส่วนหัวนับ ไอ้หัวแตกแตกแตก ไปบ้าไปบ้า มาแล้ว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  นี่มันแคนเราอะวะนะ มาแล้วสองตัว ล่าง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  ไอ้โรยโรยแตกโรยแตก หลังมึงอะ เนี่ยว่ากูยิงโคตรช่วยเลยอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครขึ้นมาเอาตัวแรกก่อนนะเอาตัวแรกก่อนนะ ไอ้โรนเหรอโอเค ฮัลโหลปีเตอร์ ใช่ป่าวะเออไอ้ฮัลโหลปีเตอร์อะไรมา เอ๊ะมันใช่2000ไม่รู้อะ มันใช่2000ไหมอ่ะ กูแทงไงวะ หลังมึงโดนมึงโดนมึงโดนหลังมึงโดนหลัง มึงโดนจะแตก แทงจะเดิมจะเดิม ไอ้โลนไอ้โลนไอ้ที่โลนโคตรโง่อะ นี่กูดูดหลังให้ เอาดำมึงดำมึงดำมึงดำที่แตกมึงดำที่แตก มึงดำมึงดำที่แตก มึงดำมึงดำ มึงโลนมึงโลนดักมันได้ดักมันได้ โดนไม่ขึ้นแล้วเหรอวะ เราพันขึ้น ลุมตายปะวะ
ตาย
แต่มาหัวมึงล้นยังวะ
ไอ้ใครยิงกูฮะ
ไอ้ล้นไอ้ล้นหน้าโง่ไอ้ล้นหน้าโง่ไอ้ล้นหน้าโง่ ไอ้ล้น
พี่ให้ผมขึ้นก่อนดิให้ผมขึ้นก่อนดิ
โอเคครับ
พี่ลงมาก่อนดิให้ผมขึ้นก่อนดิ
ไอ้ล้นหน้า
มันเอาพันขึ้นแน่เลย
พี่ไปนู่นก่อนดิพี่ไปนู่น
โอ้ยอย่าลอยหลังดิ
พี่ยิงอย่างนั้นแหละ
ครับพี่
มันเอาพันขึ้นแน่เลย
โจ๊กตาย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  โจ๊กตายโจ๊กตาย เฮ้ยมึงยิงไอ้โจ๊กให้ตายเลย
ได้ควายแล้วบอกขายได้
ยิงไอ้โจ๊กให้ตายยิงไอ้โจ๊กให้ตาย
มึงมายิงกู
กูยิงมึงตอนไหนตอนมึงยิงกันกูยืนอยู่
ตีเพิ่ม
ไม่กูใส่หัวโจ๊ก
ไอ้ตีถมตีถมตีถม
บ้าเปล่า
ตีถมตีถม
มีที่ไหนไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีถมอายุ
มันเป็นคุยอะไรสัตว์หนึ่ง
แล้วมันเป็นคุยไอ้โจ๊ก
เหี้ยดูนี่เด็กอมไม้ดูน้อง
แก้ม
เด็กอมไม้
แก้ม มา
กูจะร้องไห้
ฮะ
เนี่ย
ไอ้กูไอ้ที่กูไม่ได้ยังไม่ได้
แบบ
โอ้ดูดิ
ได้จากนี้มาดิ
ควายกูช่วยเก่งเฮียได้กระตบนี่หว่า
เฮ้ย
2-2ไม่เห็นไหว
ไอ้นี่
ก็ไม่ไหวไง
เดี๋ยวพี่
2-2ไม่เห็นไหวอ่ะเก่ง
ไม่ไหว
หา
ผมเก็บเลยนะเอาเก็บนะ
ไอ้ออฟตี้ไอ้
ไอ้เหี้ยโป ไอ้เหี้ยโปตีกูโปไอ้เหี้ย
ควายกระจอกไอ้เหี้ยได้แค่
งอแงงอแง
ได้แค่เซ็ตใหญ่อ่ะ
งอแงงอแงงอแง
แล้วก็โป
เว้ยกูเตือนมึงแล้วน้องไอ้เหี้ย
ไม่เก่งควาย 2-2ก็แพ้ไอ้เหี้ย
บอกมันมี งอแงงอแงงอแง
ข้างล่างข้างล่างมีข้างล่างมี
เอาเลยโนโซนต่อเลยนอนต่อเลยกว่า2,000มีแตกว่ะ
งอแงอีกแล้ว
เอากูก็วิ่งหามึงตั้งนานไอ้ซุปเปอร์แมน
ทำไม
กูก็วิ่งหามึงอยู่ตั้งนานไปไหนวะ
ก็มาดิ
อยู่ตรงนี้
มันต้องยืนเฉย
เนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
มันยิงโดนเราสามนัดตาย
มึงตี้มาดิ
กูไม่ใช่หัวตี้
ที่มา
มันเอากู
หัวตี้เนี่ย บ้านมึงตี้ไอ้นั่น
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหน
อะไรวะ
เบอร์ไหนครับ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ใส่แตกใส่ไม้แตก
ผมเป็นหัวตี้
แตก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 
ออกไง
มาตีเดียวมันคือทั้งวันเลย
ไป
เอาดิลุมนี่ลุมนี่
ดิเอามาดิ
กูแตก
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยดูดิเสือกกูเกือบตาย
กูก็จะแตก
คุยเถอะไปเถอะไม่ไหวว่ะ
ได้คลิปแล้วพี่
หมดได้